มีอะไรอีก อายุสิบหกมีกล้ามยังสูงได้ไหมครับ เห็นคนบอกว่ามีกล้ามจะไม่สูงอะครับ no ไม่จริง ไม่จริงอย่างแน่นอน KRUSAIFA เล่นฟิตเนส ไม่เกี่ยว ที่จะส่งผลก็คือ ถ้าเราอายุน้อยเกินไปแล้วเราเล่นประเภท เออเป็น squat barbell squat นะครับ แล้วก็ต้องแบกน้ำหนักนะ เยอะๆ อยู่บนบ่าเนี่ย ถ้าเราอายุน้อยเกินไป เช่นอายุสิบมต้น แล้วมาเล่นท่าเหล่านี้นะ กระดูกที่ยังพัฒนาอยู่อาจจะถูกกด แล้วอาจจะทำให้ไม่สูงได้ แต่ถ้าพ้นมาแล้วช่วงวัยรุ่นตอนปลายนะ มาถึง ยี่สิบ นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไม่มีผลนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งสูงด้วยซ้ำนะครับ การจัดกระดูกของเราก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นได้เลยครับ ยิ่งอายุ สิบหก ช่วงนี้กำลังสูงเลยของผู้ชาย KRUSAIFA สูงขึ้นเร็วก็ช่วง สิบหก นี่แหละม สี่ หลังจากไม่ผ่านนสทนี่แหละนะ เตี้ยเกินนะ แต่หลังจากนั้นเมื่อเล่นกีฬานะครับ ส่วนสูงก็เพิ่มได้ปกติ ยิ่งเล่นพวกดึงข้อโหนบาร์อย่างเงี้ยช่วยได้ดีครับ